ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับทุกคนขอคนนหนึ่นงไลค์นะครับและก็หนึ่งซับสไครป์ผมด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับพี่จะมาแจกเงินนะครับวันนี้พี่จะมาแจกเงิน w a l l e t นะครับเป็นเงิน t ูมันนี่นะครับทูมันนี่วอลเล็นะครับแล้วก็ น้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้เงินนะครับก็คอมเมนต์มานะครับเม้นชื่อของตัวเองนะครับเป็นชื่อเล่นนะครับแล้วก็ตามด้วยเราอยากได้นะครับหรือว่าแล้วแต่น้องๆนะครับที่จะเม้นมาให้พี่นะครับแล้วก็น้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยมีการแจกนะครับเป็นเงินทูมันนี่วอลเล็ตเนี่ยเยอะมากนะครับพี่จะแจกไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่าน้องๆทุกคนได้ครบแน่ครับแล้วก็เราจะได้ซ้ําด้วยนะครับเราจะได้ตลอดเลยนะครับพี่จะแจกให้กับคนที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็จะแจกให้กับคนที่เคยได้ไปแล้วนะครับพี่จะแจกซ้ําเลยนะครับโอเคไหมครับเข้าใจไหมครับทุกคนเราจะแจกแบบนี้นะครับถึงจะดีนะครับใช่ไหมครับทุกคนถ้าแบบนี้ดีก็ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับแจกให้กับคนเดิมหรือว่าแจกให้กับคนใหม่แบบนี้นะครับเอาแบบนี้อยากให้ทุกคนได้เงินครบๆไปเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้เงินไปเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าในคลิปนี้คนไหนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าพี่มีคลิปแจกเงินครับเยอะมากนะครับเดี๋ยวพี่จะมีคลิปแจกเงินต่อด้วยนะครับ ให้น้องๆนะครับเข้ามาเน้นก็ได้เงินแล้วนะครับพี่จะสุ่มแจกในคลิปนี้นะครับแจกประมาณเอาคีอคนดีทุกคนก็หลายคนนะครับเอาหลายคนเลยนะครับประมาณนี้นะครับ